สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ได้นำเทคนิคนะครับการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ ก็ได้รับความสนใจนะครับจากเพื่อนสมาชิกนะครับเป็นจำนวนมากด้วยหลักการและประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะครับได้นำรถ Honda CRV นะครับได้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับจัดระบบชุดเสียงให้นะครับ นิ่มๆนุ่มๆลึกๆนะครับแล้วเสียงเบสนะครับกังวานทีเดียวนะครับผสมผสานนะครับกับลำโพงเจ้าลำโพง MidRange เป็นลำโพงแยกชิ้น นะครับตามมาชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของผมนะครับ วันนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้เลือกเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมตรงนี้นะครับชุดหน้าและชุดหลังนะครับเป็นซีรีส์เดียวกัน นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับของยี่ห้อ Hertz ตรงนี้เป็นส่วน tweeter นะครับ เป็นชุดหน้าชุดหลังนะครับอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับ sub ที่หลุมยางอะไหล่ นะครับของยี่ห้อแคลิเบต นะครับทำไมทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ทำไมถึงเลือกยี่ห้อแคลิเบตตัวนี้ให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้านะครับต้องการเสียงเบสที่นิ่มๆนุ่มๆลึกๆสไตล์ SQ นะครับเห็นไหมครับชื่อเขาก็บอกว่า SQ 500 ชื่อรุ่นของเขา นะครับ เราจะติดตั้ง sub ตรงนี้นะครับที่หลุมยางอะไหล่ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ และทำการติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวตามมาชมเลยนะครับหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับและทำการ Damp ที่แผงประตู นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับขั้นตอนการติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับตามมาชมเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านขวามือของผมนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้เลือกแผ่น damp นะครับของยี่ห้อแคลิเบตที่ทนความร้อนได้สูงน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นตัวได้ดี นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นว่าตามรอยต่างๆนะครับที่ขึ้นลายตรงนี้นะครับ นี่นะครับขึ้นลายตามจุดต่างๆนะครับรีดแผ่นให้ขึ้นลายแสดงว่าเจ้าแผ่น damp นะครับยึดเกาะกับโครงสร้างได้ดี นะครับอย่างแน่นหนานะครับไม่มีฟองอากาศนะครับการเก็บงานก็ดี นะครับ และทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้เสริมนะครับ spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับในการสร้าง spacer ตัวนี้ครับเพื่อลดค่า incident ครับคือการเปิดในการตกกระทบเสียงที่เราตกกระทบได้สำคัญทีเดียวนะครับ เหมือนเจ้าแผ่น damp นะครับ ลดค่า reflection ในการสะท้อนนะครับไม่ว่าเราเปิดนะครับเสียงที่สะท้อนจากแผงประตูตรงนี้เราไม่ต้องการเป้าหมายของเรานะครับคือต้องการเสียงที่ออกจากหน้าดอกโดยตรง นะครับและทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการเสริม Extra Link เข้าสู่ระบบ นะครับ ส่วนเจ้าตัว tweeter นะครับอยู่ในตำแหน่งบนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านนี้นะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติด tweeter อยู่ในตำแหน่งบน นะครับเห็นไหมครับการเก็บงานจากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับ หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการนำเทคนิคนะครับ เข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับผมก็ได้รับการตอบรับนะครับจากเพื่อนสมาชิกนะครับเป็นจำนวนมากนะครับด้วยหลักการและประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ นะครับผม วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้าใจการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้นำรถนะครับ Honda ตัว CRV คันนี้นะครับได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ทำการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียง นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าการที่เราติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ติดตั้งยังไงให้ถูกที่ให้ถูกทาง นะครับและเราติดตั้งแผ่น damp ที่แผงประตูนะครับติดตั้งแผ่น damp ยังไงที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ ตามมาชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้เลือกแผ่น damp ของยี่ห้อไคลิเบตที่ทนความร้อนได้สูงน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นตัวได้ดีเยี่ยมเลยนะครับนี่ครับแผ่น damp นะครับ ตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับว่าทำไมแผ่น damp ถึงขึ้นลายนะครับตามจุดต่างๆตามโครงสร้าง เห็นไหมครับ แสดงว่าเจ้าแผ่น damp นะครับยึดเกาะโครงสร้างได้ดีไม่มีฟองอากาศ นะครับ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมเพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะครับเห็นไหมครับสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับ ตรงนี้นะครับวันนี้ลูกค้าได้เจาะจงนะครับ ลำโพง MidRange นะครับเป็นของยี่ห้อ Hertz เป็นลำโพงแยกชิ้น นะครับ tweeter อยู่ในตำแหน่งเดิมที่แผงประตู นะครับและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการเสริม Extra Link นะครับเข้าสู่ระบบ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทดสอบมิติและวิธีเสียงนะครับในรถ HONDA CRV คันนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่เราติดตั้งนะครับ ระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงก็ดีเจ้าลำโพง MidRange นะครับ หรือจะเป็นตัว Digital Sound Processor นะครับ หรือว่าตัว DSP ตัวนี้นะครับ และการติดตั้งนะครับ sub ที่หลุมยางอะไหล่ก็ดีนะครับ ปัจจัยที่สำคัญนะครับ ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ก็คือเจ้าตัวแผงฟิวส์เนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับสำคัญทีเดียวนะครับ เจ้าตัวแผงฟิวส์เราติดตั้งยังไงให้เหมาะสมภายในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวตามมาชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งฟิวส์นะครับ และได้ทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ เพื่อรองรับฐานฟิวส์นะครับ ยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนนะครับทำไมเราอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ความเหมาะสมนะครับ เพื่อการ maintenance ในห้องเครื่องนะครับ หรือการ service นะครับ ตามจุดต่างๆ ภายในห้องเครื่อง ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผม ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ การติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับ และการติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เดี๋ยวตามมาชมพร้อมผมเลยนะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับ ว่าการติดตั้งนะครับ sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราติดตั้ง sub คันนี้นะครับให้กับรถ HONDA CRV คันนี้นะครับ ตามมาชมพร้อมผมเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ หรือว่าการเก็บของสัมภาระต่างๆนะครับ เราสามารถเก็บของได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราเก็บไม่ว่าจะวางตรงด้านซ้ายด้านขวานะครับ พื้นที่ใช้สอยได้ปกติ นะครับ ก็ถามว่า sub อยู่ไหนนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ sub อยู่นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ ของยี่ห้อ Calibrate นะครับผมเห็นไหมครับ SQ 500นะครับ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าฟังแนวเพลง SQ นะครับเบสแน่นๆ นุ่มๆ ลึกๆนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นตู้เว้นหรือว่า port เปิดก็ดีนะครับ ให้ dB นะครับสูงสุดทีเดียวเลยนะครับการไวสายจากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ บริเวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไรก็ดีนะครับ ในการถอดออกมาใช้งานนะครับ เราแค่หมุนหัวน็อตตรงนี้นะครับ ยก sub ออกมาก็สามารถนำยางอะไหล่มาใช้งานได้ปกติ นะครับ ส่วนการ damp นะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ ได้ทำการ damp นะครับ บริเวณรอบๆหลุมตรงนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ เป็นใยฟองนะครับ เป็นผ้า นะครับ ที่ทาง dealer ติดมาให้นะครับ เราปูทับเจ้าแผ่น damp อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทดสอบมิติและเวทีเสียงในรถ HONDA CRV คันนี้กันเลยนะครับ
หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับผมเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดหน้ากับชุดหลังเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับติดตั้งในตำแหน่งเดิม นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ต้องการเสียงเบสที่แน่นๆ นุ่มๆ สไตล์ SQ นะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งนะครับผมเจ้า sub ของ c a t b a s นะครับรุ่น SQ 500 เห็นไหมครับ ชื่อก็บอกแล้วว่า SQ นะครับฟังเพลงสบายๆเบสแน่นๆ นุ่มๆ นิ่มๆ ไม่ล้นจนเกินไป นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับเจ้าเสียงเบส นะครับผมนุ่มๆแน่นๆนะครับเสียงเบสลอยไปห้องผู้โดยสารนะครับไม่กลบเสียงเจ้าลำโพง MidRange แน่นอนนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับเดี๋ยวตามมาฟังเลยนะครับ
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do. I heard you on the phone.
เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าผมให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตดีๆเจ้าเสียงเบส นะครับเวลาเราเปิดแน่นๆนุ่มๆนะครับเสียงเบสตัวนี้ไม่ล้นนะครับจนมากลบเสียงเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลัง นะครับเห็นไหมครับรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับสนใจงานดีๆนะครับเหมือนเจ้าของรถ HONDA CRV คันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับ ช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ